สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวยแม่นๆกับ 3 ตัวตรงๆค่ะ 3 สูตรย่อยๆนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นหลักพันบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหน่วยบน บวก 10 บน บวก 9 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ จะเป็น 10 ล่าง บวก 10 บน 4 ครั้ง บวกหน่วยบน บวก 2 คงที่ค่ะ สูตรที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 10 ล่างบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักร้อย บวกหลักพัน 2 ครั้ง บวก 10 บน และบวก 9 คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาคำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 3 บวก 8 บวก 0 บวก 8 บวก 2 บวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 33 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 1 บวก 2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  บวก 8 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 19 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ สูตรที่ 3 นะคะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 1 บวก 6 บวก 3 บวก 3 บวก 2 บวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงๆนะคะ กับ 3 สูตรนี้ที่เข้าเต็มๆเลยนะคะ นั่นคือ 395 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่เข้านะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณหวย 3 ตัวบนแม่นๆนะคะ ในงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น 4 บวก 4 บวก 3 บวก 8 บวก 5 บวก 9 บวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 42 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 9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  บวก 5 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 44 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 4 ค่ะ สูตรที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 1 บวก 1 บวก 3 บวก 4 บวก 4 บวก 9 และบวก 9 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 31 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงๆนะคะ กับสูตรที่เราคำนวณได้ นั่นคือ 2 4 1 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังก็จะได้เป็น 1 4 2 2 1 4 4 2 1 ค่ะ รอผลนะคะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ว่าตัวเลขที่เราคำนวณให้นะคะ จะมีเลขเข้าหรือเปล่าค่ะ แต่นี่นะคะก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย